สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวัน โดยผลบอลสด ยี่สิบสี่ โดยวันนี้วันอังคารที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีฟุตบอลที่น่าสนใจ สอง คู่ จะรอช้าอยู่ใหญ่ไปกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจคู่แรกจะเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ สอง อินเตอร์มิลาน เปิดบ้านต้อนรับบาร์เซโลนา แข่งขันกันในเวลาตีสองตามเวลาประเทศไทย คู่นี้ราคาเปิดมาให้บาร์เซโลนาต่อ ศูนย์จุดสองห้าสำหรับการพบกันของทั้งสองทีม ห้า นัดหลังสุด เป็นฝ่ายบาร์เซโลนาเอาชนะไปได้ สอง ครั้ง อินเตอร์เอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้ง และเสมอกัน สอง ครั้ง ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม อินเตอร์มิลาน ห้า นัดหลังสุดพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม โดยนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเวโรนาหนึ่งประตูต่อศูนย์ สำหรับบาร์เซโลนาทีมเยือน ห้า นัดหลังสุดพวกเขาชนะ สาม เสมอ สองโดยนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะเรอัลบายาโดลิด สอง ประตูต่อหนึ่ง สำหรับความพร้อมก่อนเกม อินเตอร์มิลาน เจ้าบ้านจากอิตาลี ภายใต้การคุมทีมของซิโมเน่ อินซากี ผลงานในเลกแรกถือว่าทำได้ดีเลย หลังบุกไปยันเสมอมาได้ก่อน สาม ประตูต่อสาม แต่ก็ต้องสังเวยเลาตาโร มาติเนส ศูนย์หน้าตัวเก่งที่ได้รับบาดเจ็บ และไม่พร้อมลงช่วยทีมในวันนี้แน่นอน ทำให้หน้าตาเกมรุกของทัพงูใหญ่ในวันนี้ พวกเขาจะวางมาร์คอสตูรามยืนปักหลัก โดยคู่หูในวันนี้อาจจะต้องลุ้นว่าจะเป็นใคร ระหว่างเมดีตาเรมี หรือมาโกอานาโตวิช ใครจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ขณะที่ข่าวดีก็คือ ฮาคานซาวฮาโนกู กองกลางคนสำคัญพ้นโทษแบนกลับมาคืนตำแหน่งตัวจริงอีกครั้ง สำหรับบาร์เซโลนาทีมเยือน แขกรับเชิญจากประเทศสเปน เกมในเลกแรกทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเจ้า จึงเป็นผลให้เกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฮันซี่ฟลิกบอสใหญ่ ส่งผู้เล่นชุดสำรองลงเกือบยกทีม เท่ากับว่าแมตช์นี้ตัวหลักทั้งหมดอย่างลามีนยามาล ดานี่โอโม ราฟินยา และเฟอร์รานตอเรส พร้อมคืนตำแหน่งตัวจริงทั้งหมด สำหรับความเห็นของคู่นี้ รับประกันได้เลยว่าสนุกแน่นอน เพราะเลกแรกพวกเขาโชว์ฟอร์มเกมระดับ ห้า ดาว โดยการเจ๊ากันมาแบบสุดเดือด สาม ประตูต่อสาม โดยวันนี้เป็นทีของอินเตอร์มิลานที่ได้กลับมาได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านบ้าง เชื่อว่าถ้าพวกเขาเล่นได้ตามฟอร์มเดิม เหมือนกับเกมเลกแรก ยังไงก็สู้ไหว ขณะที่บาร์เซโลนาด้วยขุมกำลังและความสามารถของนักเตะ ต้องยอมรับว่าดูเหนือกว่า แต่อย่างที่เห็นไปในเกมเลกแรกว่าทัพงูใหญ่ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี จับตายตัวที่เด็ดของบาร์เซโลนาได้อยู่เสมอๆ จึงมองว่าการพบกันอีกครั้งในวันนี้ น่าจะตึงมือกันทั้งคู่ และเกมมีสิทธิ์ที่จะจบลงด้วยผลเสมอ และมีลุ้นถึงช่วงต่อเวลาพิเศษหรือยิงจุดโทษได้เลย กับราคา ศูนย์จุดสองห้า รองอินเตอร์มิลานดีกว่า หลังจากที่จบคู่แรกแล้วเรามาต่อกันที่คู่ที่สองเลย เป็นศึกโคปาลิเบอร์ตาโดเรส เอเลียนซ่า ลิม่าเปิดบ้านต้อนรับเซาเปาโล แข่งขันกันในเวลาตีห้าโดยคู่นี้ราคาเปิดมาให้เซาเปาโลต่อ ศูนย์จุดสองห้า โดยทั้งสองทีมเคยพบกันทั้งหมด สาม ครั้ง เป็นเซาเปาโลเอาชนะไปได้ สอง ครั้งและเสมอกัน หนึ่ง ครั้ง สำหรับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เอเลียนซ่า ลิม่า ห้า นัดหลังสุดพวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านพ่ายเซียนเซียโน ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ในศึกเปรูลีกาวัน ส่วนเซาเปาโลทีมเยือน ห้า นัดหลังสุด พวกเขาชนะ สาม และเสมอ สอง โดยนัดล่าสุด พวกเขาเปิดบ้านเสมอกับฟอร์ตาเลซาศูนย์ประตูต่อศูนย์ในศึกบราซิลซีเรียอาสำหรับความพร้อมก่อนเกม เจ้าบ้านเอเลซ่าลิมาเกมนี้จะไม่มีชองปีแอร์อาซิมโบสกองกลางตัวรับกับปาโบเซเปรินีตัวปั้นเกมที่บาดเจ็บในเวลานี้ พ่วงด้วยคาร์ลอสซัมบราโนแนวรับตัวหลักที่ติดโทษแบนเข้ามา ส่วนตัวชูโรงที่เหลือ ต่างพร้อมลงสนามทั้งหมดในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีผู้เล่นอย่างเอริกคาสติโล เปาโลเกเรโร และเควินเกเวโด ออกสตาร์ทในแนวรุก และวางอลันคันเทโรยืนหน้าเป้า สำหรับเซาเปาโลทีมเยือน พวกเขามีปัญหาตัวเจ็บ เก้า รายก่อนเกม แต่ที่น่ากังวลสุดน่าจะเป็นหลุยส์กุสตาโว แข้งแดนกลางที่ป่วยจากภาวะลิ่มเลือดในปอด รวมถึงแนวรุกตัวเก่าอย่างลูคัสมูราที่ยังคงต้องพักฟื้นในเวลานี้ ส่วนการจัดทัพคาดว่าจะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีเซดริกโซอาเรส ลูเซียโน และเฟเรราเป็นสามประสานคอยปั้นเกมรุก และวางอังเดรซิลวา ลงเป็นหน้าเป้าสำหรับความเห็นของเกมนี้ เอเลนซ่าลิมาทีมดังจากเปรู เตรียมเปิดบ้านต้อนรับเซาเปาโล ทีมดังจากบราซิลอีกครั้ง หลังจากที่นัดแรกพวกเขาบุกไปเสมอมาได้ สอง ประตูต่อ สอง เมื่อเดือนที่ผ่านมา ซึ่งมองจากเกมล่าสุดก็ดูว่าทำได้ดีเลยทีเดียว การชนะเทาเลเล สาม ประตูต่อ สอง แม้ว่าเกมล่าสุดที่เล่นในลีกจะหลุดแพ้คาบ้านต่อเซนเซโน ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ก็ตาม ขณะที่เซาเปาโล ช่วงหลังพวกเขายกระดับฟอร์มได้ขึ้นมาดีเลย โดยชนะ สาม จาก ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการ และยังไม่แพ้ใคร แต่เมื่อพิจารณาจากภาพรวมหลาย ๆ อย่าง ที่พวกเขาเป็นฝ่ายบุกต่อ ศูนย์จุดสองห้า อาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดกับการที่จะบุกคว้าผลชนะกลับบ้าน โดยส่วนตัวยังมองว่าเอเลซ่าลิมาเป็นบอลที่ทำผลงานในบ้านได้ค่อนข้างดีเป็นทุนเดิมสำหรับเกมนี้ พวกเขายิ่งจะดูมุ่งมั่นเป็นพิเศษ เพราะต้องเจอของแข็งอย่างเซาเปาโล เชื่อว่าพวกเขามีดีพอที่จะไม่แพ้คาบ้าน กับราคานี้ที่ ศูนย์จุดสองห้า ขอรองเจ้าบ้านพร้อมใส่สูงสองจะดีกว่า